เลื่อยนะครับ เป็น hand tool ที่จำเป็นมากกับการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นงานไม้หรืองานอื่นๆ ซึ่งตัวนี้จะเป็นเลื่อยสำหรับงานไม้นะครับ จากแบรนด์ Zetsaw นะครับ รหัส number คือ หนึ่งห้าศูนย์หกเก้า นะครับ เป็นเลื่อยสำหรับตัดไม้แข็งนะครับ โดยเฉพาะอย่างเช่น อันนี้จะเป็น ebony นะครับ ไม้มะเกลือ ไม้มะพร้าวมะลิอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมีถัดมาก็จะเป็นมะฮอกกานีนะครับ อันนี้ แล้วก็จะเป็นวอลนัท แล้วก็โอ๊กนะครับ ตามลำดับเลยนะครับ ไล่ไล่ไล่มา ก็ค่อนข้างแข็งแหละ เป็นไม้ที่ต่างประเทศมันใช้ เขาใช้กันเยอะนะครับ มันนิยมมากนะครับ นี่เป็น high carbon เหรอมั้งนะครับ แล้วก็ สองร้อยห้าสิบ คือความยาวใบเนี่ย ยาว สองร้อยห้าสิบ มิล ยี่สิบห้า เซนนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่ซื้อจากร้าน iToolmart นะครับ ราคาน่าจะ แปดร้อย มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ห้ามตัดกิ่งไม้นะครับ ใช้ตัดไม้แห้งเท่านั้นนะ ตัดกิ่งไม้จะเป็นเลื่อยอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำในญี่ปุ่นตามนี้เลย ด้ามจะเป็นด้ามสีแดงแบบนี้นะครับ แกนด้ามข้างในจะเป็นอลลอยมั้งนะครับ หรือสเตนเลสนี่แหละ แล้วก็หุ้มด้วย elastomer resin อีกที เป็นยางกันลื่นนะครับ เหนียวเหนียวดำดำแดงแดงแบบนี้นะครับ ก็ มีร้อยสายกันหล่นด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดด้านหลังนะครับ ตัวนี้เขาจะบอกว่าเป็นเลื่อยขนาดความยาว สองร้อยห้าสิบ นะครับ ห้ามตัดกิ่ง ตัดแต่งกิ่งไม้ไม่ได้นะครับ ตัดแต่งกิ่งไม้ต้องใช้เลื่อยอีกแบบหนึ่งนะ ซึ่งเดี๋ยวผมค่อยซื้อมาใช้งานนะครับ ตัดกิ่งทุเรียนอะไรแบบนี้นะครับ ฟันมีความแข็งนะครับ สามารถตัดไม้แข็ง hardwood ได้ ตัดได้ทั้งทะแยง ตัดขวางเสี้ยน แล้วก็ตามเสี้ยนนะครับ ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ฟันเคลือบแข็งมาพิเศษ วิธีติดตั้งก็เป็น hook fit นะครับ เป็นเทคโนโลยีของเขา แล้วก็ เอ็น ไอ พี นี่ผมไม่มั่นใจว่า น่าจะเป็น nitride มั้งนะครับ เคลือบป้องกันสนิมอะไรมาไม่รู้ ใบ สองร้อยห้าสิบ มิลนะครับ แล้วก็รายละเอียด anatomy เขาก็ตามนี้ ญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ วิธีเปลี่ยนใบคือหงายขึ้นแล้วเคาะป้องมันก็จะหลุดนะครับ จับเอาผ้าจับที่บริเวณ คมนะครับ หรืออะไรก็ได้ที่ไม่ไม่บาดนะ แล้วเอาด้ามเคาะป้อง พอด้ามนี้มันมันเป็นเหล็กอะนะ มันแข็ง มันก็ใช้เคาะด้าม เคาะด้ามมันก็จะขยับออกมา แล้วก็ดันตัวใบเลื่อยออกมา ใส่ก็คือใส่สอดเข้าไปก่อน แล้วเคาะป้องเคาะลงมันก็จะล็อกแบบนี้นะครับ ผลิตโดยบริษัท อะไรสักอย่างในญี่ปุ่นนะครับนี่นะครับ ภาษาญี่ปุ่นหมดเลย บริษัทนะครับ คือบริษัท Okada Hardware Manufacturer Company Limited นะครับ แบรนด์เขาคือ Zetsaw เดี๋ยวเราลองแกะดูข้างใน เปิดตึ๊บ สไลด์ออกมา อ๋อ อันนี้ไม่มีกระดาษห่อมา มันจะมาเปลือยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่า ทรงของเลื่อยเขาก็จะเป็นทรงด้ามตรงนะครับ ตรงๆแบบนี้เลย แล้วก็ มีตัวล็อกตรงนี้นะครับ เวลาจะเอาออกก็คือง่ายๆเขาบอกว่าจับอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เคาะป้องที่ด้าม หรือบางทีก็เคาะอย่างเงี้ย ป้องก็อาจจะออกนะครับ พอใช้ตัดลงแบบนี้ ใบหัวจะขึ้นแล้วก็ปาดลงนะครับ ตรงนี้ก็จะแคบทำให้เข้าในพื้นที่แคบๆได้ แล้วก็ ข้างใบจะบอกว่าเป็น สองห้าศูนย์ Made in Japan สีแดงเลยนะครับ เป็น High Speed High Carbon อะไรอย่างงี้มั้ง ของเลื่อยก็จะกว้างๆหน่อยนะครับ ด้ามก็ถนัดดีนะ นะครับ แล้วก็ดูเหมือนจะใช้งานกับไอ้พวกนี้ได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ อันนี้จะเป็นหลังแข็งใช้งาน wood processing อันนี้ใช้งานตัด ต่างกันตรงไหนครับ ไอ้ตัวเนี้ยนะครับ มันจะเป็นเลื่อยสำหรับตัดผ่าน ตัดผ่านเลยนะครับ เนี่ย คือสังเกตดูนะ บากได้แต่ตัดผ่านได้ เพราะว่าหลังตรงนี้มันไม่มีอะไรมาขวางนะ เวลาตัดไม้มันผ่านไปเลยนะครับ แต่ตัวเนี้ย มันผ่านไม่ได้ เพราะว่ามันติด มันจะมาติดตรงเนี้ยตึ้งติดนะครับ แต่ใบเนี่ยผมคิดว่าน่าจะ ใช้ด้วยกันได้ไหมไม่รู้ ระบบล็อกเหมือนกันเลยนะครับ เพียงแต่ตัวประคองหลังไม่เหมือนกันเท่านั้น แล้วใบก็คนละประเภทกัน อันนี้ตัดแบบตัดผ่านเลย ทั้งทะแยง ทั้งตัดขวางแล้วก็ตัดตามเสี้ยน ตัวนี้ตัดเดือยนะครับ ไม้แข็งไม้อ่อนก็แล้วแต่เราว่า เราจะเลือกมาใช้งานยังไง แล้วก็ Zetsaw เองเขาก็จะมีเลื่อยอีกหลายประเภทเลย ให้ผู้ใช้งานเลือกใช้นะครับ แต่ตัวนี้ก็เป็น สองห้าศูนย์ นะครับ เลื่อย สองห้าศูนย์ ก็คือความยาวใบ ยี่สิบห้า เซนนะครับ แล้วก็เป็นเลื่อยที่ใช้ตัดไม้แข็ง แล้วก็ตัดผ่านโดยเฉพาะเลยด้ามแดงแบบนี้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันว่า ได้ ได้ข้อมูลกันบ้างไหมนะ เผื่อ ดี ไอ วาย อะไร แต่ตัวนี้เขาย้ำเลยนะว่าห้ามตัด ไม้สดนะครับ ห้ามตัดกิ่งไม้ ตัดไม้สด ตัดกิ่งไม้ ตัดไม้ไผ่ มีเลื่อยอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวค่อยนำมารีวิวให้ดูอีกทีนะครับ เนี่ยทำในญี่ปุ่น ด้ามดีมากอันนี้นะครับ เราเจอกันใหม่ episode หน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่ เข้ามารับชมกันนะครับ แล้วก็หวังว่าจะได้ข้อมูลกัน ไม่มากก็น้อยนะครับ ในการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ตามที่เพื่อนๆพี่ๆชื่นชอบแล้วก็จำเป็นต้องใช้กันนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ ย้อนหลังรีวิวดูใน playlist Hand to แล้วก็ Sharp นะครับ ลิงก์ก็ iToolmart นะครับ ไปดูกันได้เลยทั้ง Shopee แล้วก็เว็บไซต์ Official บ๊ายบายครับ HEBI RAIDEN out.